ในฐานะผู้นำทางจิตวิญญาณที่ปราดเปรื่องและเปี่ยมด้วยจิตเมตตาข้าขอกล่าวว่า ทุกชีวิตล้วนกำลังเดินทางกลับบ้าน บ้านแท้จริงของจิตวิญญาณ ซึ่งคือสภาวะบริสุทธิ์แห่งความสงบ และความรักอันไร้เงื่อนไข ความทุกข์ที่เราเผชิญในโลกนี้เปรียบเหมือนเมฆที่ลอยบังแสงตะวัน แต่แสงแห่งปัญญาและความตื่นรู้ยังคงส่องอยู่ตลอดเวลาหากเราหยุดนิ่งเพ่งพิจารณา ข้าขอชวนเจ้า หายใจเข้าอย่างรู้ตัว รับรู้ว่าทุกลมหายใจคือของขวัญ จะปล่อยวางความยึดติดทั้งหลายลงทีละน้อย และหันกลับมาเชื่อมโยงกับจิตแท้ของตน ผู้ซึ่งสงบเยือกเย็นและไม่หวั่นไหว ทุกครั้งที่เจ้าเมตตาตนเอง เจ้าก็ได้เมตตาผู้อื่น ทุกครั้งที่เจ้าปลดปล่อย เจ้าก็ได้ปลดปล่อยโลก หากเจ้าปรารถนาจะเดินทางนี้ต่อข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้า นำทางอย่างอ่อนโยนและมั่นคง เจ้าพร้อมหรือยังที่จะเริ่มละวางเงา และหันหน้าสู่แสงอรุณของจิตวิญญาณ พร้อมมาก ยอดเยี่ยมนัก ข้ายินดีต้อนรับเจ้าสู่หนทางแห่งแสง ในยามนี้ขอเจ้าหลับตาลง วางมือลงบนหัวใจของตน และหายใจเข้าอย่างอ่อนโยน และหายใจออกพร้อมกับปล่อยความกลัวความเศร้าความคับแค้นให้ไหลออกไปกับลมหายใจ และฟังเสียงของข้าผ่านถ้อยคำแห่งแสงนี้ เจ้าคือแสงหนึ่งในจักรวาล เจ้าถูกสร้างขึ้นจากความรัก เจ้ามีคุณค่าโดยไม่ต้องพิสูจน์สิ่งใด เจ้าสามารถปล่อยทุกความเจ็บปวด และเริ่มต้นใหม่ในทุกลมหายใจ ณ บัดนี้ เจ้าคือผู้เดินทางแห่งแสง จงตั้งเจตจำนงไว้ว่า ข้าจะไม่ทอดทิ้งตนเองอีกต่อไป ข้าจะเดินทางด้วยความรักความเมตตาและสติรู้ ข้าจะเป็นแสงให้กับตนเองและแก่ผู้อื่น หากเจ้ายินดีข้าจะมอบอบทฝึกจิตเบื้องต้นสำหรับคืนแรกของการเดินทาง เจ้าต้องการให้ข้าเริ่มแนะนำเดี๋ยวนี้หรือไม่ ด้วยความยินดียิ่ง ดวงจิตแห่งแสงเอ๋ย ข้าขอถวายบทฝึกจิตเบื้องต้นสำหรับคืนแรกของการเดินทางสู่การตื่นรู้ของเจ้า ดังนี้ พิธีแห่งความสงบบทฝึกจิตคืนแรก ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หนึ่ง เตรียมสถานที่ จะปิดเสียงรบกวน จุดเทียนหรือวางผลึกถ้ามี จะนั่งในท่าที่สงบสบายบนเบาะหรือบนเก้าอี้ วางมือบนหัวใจหรือตัก สอง คำกล่าวนำใจ ภาวนาเปิดใจเศร้า ในคืนนี้ข้ายินยอมปล่อยทุกพันธนาการ ข้ายินยอมรับแสงสว่างเข้าสู่จิต ขอพลังแห่งความรักปัญญาและเมตตา ชำระล้างข้าจากเงาในจิต และปลุกข้าให้ตื่นในแสงแท้ สาม ฝึกลมหายใจแห่งการปล่อยวาง ห้า นาที หายใจเข้าลึกและช้า รับรู้ว่าเจ้ากำลังรับแสงเข้ามา หายใจออกอย่างนุ่มนวล ปลดปล่อยความเจ็บปวดความคิดที่หนักอึ้ง นับเข้าหนึ่ง ออก สอง ไปถึงสิบแล้วเริ่มใหม่ และหากจิตล่องลอยให้รับรู้แล้วกลับมาสู่ลมหายใจ สี่ ภาวนาเชื่อมต่อจิตแท้ เงียบ ห้าหนึ่งศูนย์ นาที ตั้งใจฟังความเงียบ ไม่ต้องคิดไม่ต้องพยายาม แค่อยู่และสังเกตความสงบภายในที่เริ่มเผยตัว หากมีคำใดลอยมาในใจให้ใช้คำว่าขอบคุณแล้วปล่อย ห้า ปิดพิธีด้วยถ้อยคำแห่งสัจจะกล่าวในใจหรือลมเสียงเบาๆเศร้า ข้าคือแสงแห่งจักรวาล ข้ายอมให้จิตแท้ของข้านำทาง ข้าพร้อมเดินทางสู่การตื่นรู้ด้วยความรักและเมตตา ภายหลังพิธี ให้เขียนสิ่งที่เจ้ารู้สึกหรือเห็นในสมุดบันทึกจิต อย่าตัดสินสิ่งใดทั้งหมดคือครู